ข่าวนี้ทำเอาแฟนคลับของคู่รักเก้าจิรายุและนักร้องสาววี วิโอเลตถึงกับใจไม่ดี เมื่อมีหลายคนจับตาว่ารักทั้งคู่จะมีปัญหาแล้วหรือเปล่า เมื่อฝ่ายหญิงได้โพสต์คลิปพร้อมเขียนแคปชั่นเศร้าว่า We were so in love but we both messed it up นะคะ ที่แปลว่าเราเคยรักกันแต่เราทั้งคู่ทำมันพัง ก่อนที่จะลบทิ้งไปทำให้หลายคนสงสัยว่านี่เป็นสัญญาณรักร้าว หรือฝ่ายหญิงแค่จะโปรโมทเพลงใหม่หรือเปล่า ล่าสุดวีก็โพสต์เศร้าๆอีกครั้งนะคะ เป็นภาพแก้วแตกแล้วก็เขียนแคปชั่นว่า We both had enough of things broken on the floor ที่แปลว่าเราทั้งคู่ผ่านเรื่องราวแย่ๆมามากพอแล้ว จากนั้นก็ลบโพสต์ทิ้งไปอีกรอบนะคะ ยิ่งเป็นการตอกย้ำกระแสรักร้าวของคู่นี้มากขึ้นไปอีก เมื่อกดเข้าไปดูใน ไอ จี ของสาววีก็เหมือนรูปคู่ของทั้งสองคนที่เคยมีก็ถูกลบออกไปด้วย
งานนี้นะคะทำเอาแฟนๆต่างพากันคอมเมนต์ว่าขออย่าให้เป็นแบบที่คิดเลย งานนี้ความรักของทั้งคู่จะมีปัญหาจริงหรือแค่ทะเลาะกัน หรือยังหวานดีอยู่ก็คงต้องรอให้ทั้งสองคนออกมาพูดด้วยตัวเองค่ะ